คนที่ฟังเนี่ยรู้สึกเหมือนกับมีเสียงกระซิบ
ค่ะ
ชวนขึ้นมาคุณมีความฝันหรือเปล่า เชื่อว่าทุกคนมีความฝัน
อ๋อ
แต่ว่าบางคนเก็บไว้ส่วนใหญ่นะฮะจะเก็บไว้ไม่กล้าที่แบบลองทำอาจจะแบบกลัวทำงานอยู่ไม่กล้าออกมาทำธุรกิจส่วนตัว
อืม
หรือจะเดินไปทางนี้ <coughs> ที่บ้านกลัวจะอดตายอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
ครับ
จะมีความฝันเก็บไว้
อืม
อยากจะให้ลองออกมาเดินตามหามันลองดูสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
เอ
อ๋
นะขึ้นมาเ
อ
อ
หมือนเป็นเพลงก็จะพูดถึงแบบเหมือนเป็นเสียงกระซิบว่าขึ้นมาด้วยกันถ้าคุณมีความฝันเนี่ยต่อให้จะไม่สัญญานะว่ามันจะไปจะมีปลายทางหรือเปล่าแต่คุณจะขึ้นมาด้วยกันหรือเปล่า
อ่าฮะ
อ่าให้ชวนทุกคนมาด้วยกันอย่างนี้
อย่างน้อยก็จะได้รู้ตัวเองใช่ฮะ
ครับผมแล้วทำไมถึงเลือกเปรียบเทียบกับรถไฟครับ
เพราะว่ามันมันเป็นแรงบันดาลใจคือจริงๆมาจากจดหมายจากแฟนๆส่งมา
อืม
ค่ะ
ส่งมาให้ผมอ่าน
อืมอืมอืม
ครับ
มักจะส่งมาแล้วก็พออ่านไปแล้วรู้สึกมีแรงบันดาลใจฮะ
ค่ะ
ในการทำอัลบั้ม
ครับ
แล้วก็เปรียบเคยคุยกับแฟนเพลงว่าเออเปรียบเหมือนเป็นเชื้อเพลิงทำให้รถไฟขบวนพาราด็อกซ์เนี่ยมันขับเคลื่อนไป
อ๋อเลิศ
ก็เลยได้ไอเดียว่าเออจริงๆแล้วก็อยากจะเป็นเพลงที่แบบจุดบันดาลให้กับคนออกมาทำตามความฝัน
ค่ะ อ๋อจดหมายที่ส่งมาพี่ต้าเคยมีแบบส่งมาอย่างนี้ไหมน้องจะไปแข่งวงโยธวาทิตขอเงินพี่ต้าสักพัน มีไหมคะอันนี้มีไหมคะ ไม่ค่อยมีนะคะไม่ค่อยมีจดหมายขอเงินแบบนี้เท่าไหร่
เออ
ค่ะคุ้นๆเหมือนเพิ่งเมื่อ
เออพอพูดเรื่องเงินก็คือเออเดี๋ยวคัดไปก่อนแยกแยกไว้ก่อน